เมื่อวานน้องถามมานะครับว่าพี่อัยดูกราฟย้อนหลังไปกี่แท่ง เราต้องดูแบบนี้นะครับว่าย้อนหลังนี่เราดูอะไรนะครับ ถ้าดูเทรนนะครับ ก็ดูย้อนไปหลายๆชั่วโมงก็ดูได้ครับนะครับ ดูย้อนไปเลยนะฮะว่ามันเป็นเทรนอะไร ภาพรวมเป็นเทรนอะไร แล้วพยายามเข้าตามเทรนหลักนะครับ หาเงื่อนไขที่จะเข้าตามเทรนหลัก แต่ถ้าดูความเป็นปัจจุบันของกราฟนะครับ ก็ดู high ดู low ล่าสุดนะครับ แล้วดูลักษณะการวิ่งนะครับของมันนะครับ อย่างเนี้ยมันกำลังวิ่งออกข้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มี volume แบบนี้นะครับ มันกำลัง side ออกข้างเนี่ยมันเป็นลักษณะ sideway นะครับ แต่ว่าภาพรวมมันคือขาขึ้นนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะไปต่อตามเทรนหลักอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดกรอบนี้ลงมานะครับ หลุดกรอบนี้ลงมาอาจจะเกิดการเปลี่ยนเทรนได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของกราฟนะครับ ไม่ใช่ว่า มันไหลขึ้นแล้วมันจะขึ้นตลอด มันก็ต้องมีทั้งขึ้นทั้งลงนะครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับดู ดูดีๆนะครับ ดูความเป็นปัจจุบันดูอะไรช่วยนะครับ นี่กราฟขยายขึ้นมาแล้ว zoom in ขึ้นมาแล้วมันขยายมาเต็มจอแบบนี้พี่อัยมองว่าวิ่ง sideway ในกรอบเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะหลุดกรอบเนี่ยครับ อืมหาจังหวะยากครับน้องๆครับอ่ะ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคู่นะครับ ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ภาพรวมเป็นขาลงนะครับ ภาพรวมเป็นขาลงกราฟยกไฮขึ้นมานะครับ แต่ว่าล่าสุดนี่ก็ เหมือนจะปรับลงตามเทรนหลักนะครับไฮลดนะครับ โลลดนะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะรอเข้า order sell ครับสำหรับคู่นี้นะครับ เอามาครับหลังแท่งนี้เผลอๆจะลงหลังแท่งนี้เลยนะครับ Sto ตัด เอส สาม เอส ห้า ตัดนะฮะ เอามาครับหลังแท่งนี้เลยนะครับ ภาพรวมกับความเป็นปัจจุบันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เป็นขาลงนะครับ ความเป็นปัจจุบันมีการลด low ลด high นะครับ ภาพรวมก็เป็นขาลงนะฮะ มาครับพี่อัยกดเข้า order sell ครับมา Sto ตัด เอส สาม เอส ห้า ตัดนะครับ มาดูกันซิลงจริงหรือเปล่านะครับ อ่าน้องๆดูนะครับ ความเป็นปัจจุบันขาลงนะครับ อ่ะมาลุ้นกันนะครับออเดอร์อ่าบ่ายสามกว่าๆนะครับบ่ายสามกว่าๆก็ น่าจะเข้าแค่ออเดอร์เดียวนะครับ หาจังหวะยากมากนะครับ หาจังหวะยากเนี่ยจะเป็นเพราะเราไปเฝ้าผิดคู่นะครับ ก็ทำให้เสียโอกาสได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ พยายามเลื่อนๆดูนะครับ เลื่อนๆดูนะ ใช้เวลานานก็ อืม เมื่อกี้เราไปเฝ้าอีกคู่หนึ่งนะครับ แหม่ฉิวเฉียดเหลือเกิน อ่ะ ลากันเท่านี้ก็แล้วกันนะครับน้องๆ สวัสดีครับผม